สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามิมี่แสงทองฟินแลนด์จ้า วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่หกนะคะ วันนี้เฮากะสิเดินทางไป ทำการแสดงอยู่ที่อมตะนครนะคะ พี่น้องคะผู้ใดอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ อ่าหกโมงสี่สิบห้านะคะ พอต่อม ต่อมหน่อยนัด รถนักร้องออกเจ็ดโมงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของขึ้นรถนะคะ เอาของมาไว้ รอขึ้นรถแล้วนะคะส่วนอาจารย์นักดนตรีกับแดนเซอร์ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็รถ รถชุดนะคะ ออกไปแล้ว มันจะมีอุปกรณ์การแสดงของเฮาก็มี กระเป๋า กระเป๋าเสื้อผ้า ผ้าห่ม หมอนนะคะ หมอนรองคอ อันนี้ชุดบ่ได้เอาใส่ลังเพราะว่าลังเอาขึ้นไปก่อนแล้ว แล้วชุดมาฮอดทีหลังนะคะ ก็เลยต้องเอา <laughs> นำก้นไปไปใส่ลังนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าสะพาย กระเป๋า กระเป๋าแต่งหน้านะคะ กระเป๋าสะพายนี่อั่น อยากได้เป็นสะพายหลังอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวที่อั่น ตัวนี้มัน มัน มัน มันบ่สะดวกเวลาอั่น เราอั่น มักย่างเร็วแหม มีมักย่างเร็วแล้วมัน แบบสะพายข้างแล้วมัน จั่งใดดอก <laughs> แล้วเวลาขึ้นรถจั่งซี้ก็สิมักเอามา เอามา เอามาไว้ข้างหน้า เอามาไว้ตักจั่งซี้ เราพอได้เอาสายมาสะพายไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อ่า เวลานั่งรถจั่งซี้มันก็ เอาเหมือน เหมือนเอามากอดแทนตุ๊กตาแหม กอดกระเป๋า เออ มันก็จะ มันก็จะอุ่นขึ้นนะคะ แล้วก็ห่มผ้านะคะ ประมาณนี้ ก็สิมี อ่า สัมภาระประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เช้าแรงบ่ทันมีไผตื่นเลย นี่นะคะ รถตู้ที่เราจะไป รถตู้นักร้อง ตะวัน กำลังจะขึ้น โอ้ย มัน อ่า ติดเมฆ บรรยากาศตอนเช้านะคะ
ปลาพันปลาปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาอีสมปลานวลจันทร์ปลาดุก
เนี่ยขายลูกปลาพันปลาแล้วบัด รถน้าหนิงจอดข้างนอก
ลูกปลาพันปลาขายกันเที่ยงเที่ยงเด้อครับ
กับรถไผ คันสีเขียวนี่รถไผฉะเชิงเทราโอ้รถรถอาจารย์เอิร์ธ
ลูกปลาพันปลาปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาอีสมปลานวลจันทร์ปลาดุก
มันมีหลายคัน นะคะ
ลูกปลาพันปลาขายกันเที่ยงเที่ยงเด้อครับ
อุ๊ยทุ่งนาเขียวขจีพี่น้องเบิ่งเบิ่งดีดี
จะได้ลูกปลาพันปลา
เขียวขจีเลยนะคะ
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสนจิตสนใจ จะได้ลูกปลาพันปลาปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลาอีสมปลานวลจันทร์ปลาดุก
ฝนตก แนวเพิ่นก็ขายลูกปลาพันปลา
ลูกปลาพันปลาขายกันเที่ยงเที่ยงเด้อครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็รอสมาชิกมาให้มาพบกันนะคะ กำลังอั่นจะเอาของขึ้นรถ เดี๋ยวรอโชเฟอร์เข้ามาก็จะได้ออกเดินทางกันนะคะ คันนี้ก็จะมีอ่า เต้ย เนอร์ แคม น้าหนิงนะคะ มีตัวเล็ก มีหมี แล้วก็อ่าน้องอีกสองคนนะคะ น้อง น้องไม้กับน้อง น้องแนนนะคะ ที่นั่งรถไปนำกัน ก็รอสมาชิกมาครบแล้วค่ะ ก็จั่งสิออกเดินทางนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ มาเกือบครบแล้ว เหลือน้องแคมปัสไปหาน้องแคมปัสนะคะน้องเอ น้องวินเนอร์ เอาขึ้นนางถ่ายสูตรสุดท้ายและถ่ายสูตรแท้
เอานั่งชิดในไว้ก่อนครับ
อ๋อ ชิ้นไหนหน่อยพี่
ครับ
เออ น้องแนนก็มาแล้วนะคะ น้องโกกิ น้องตัวเล็ก น้องตุยน้องตุย T O E Y ตุยเหลือแคมปัสนะคะ ไปรับแคมปัสก่อน ถ้ามีน้องน้ำตาลกับน้องไม้มาอีกก็สินั่งเต็มพอดีนะคะ ทั้งโค้งอีกยาวไกลค่ะ ระยะทางของเราเจอกันที่อมตะนครนะคะระหว่างทางก็สิแวะกินข้าวโน่นนี่นั่นเจอเจอสิฮอดกับประมาณคุณละพี่น้องบ่ายสามบ่ายสี่ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอาจจะห้าโมงเย็นประมาณนี้ถึงหลังเวทีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากโคราชนะคะว้าเขาจะเฮ็ดทางใหม่นะพี่น้อง นี่เห็นไปแบบกว้าง ทางแยกนี่คือคือสิเป็นแยกแบบว่า เข้าสู่ประตูอีสานสินะคะทุกคนในรถก็หลับหมดเลยนะคะเราก็เบิ่งวิวข้างทางไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง วันที่แค่สิบสามก็เป็นร้อยสิบแปดโอเคโอ้ยเฮ็ดถนนหนทางทั่วประเทศเนาะอืมเบิ่งวิวข้างทางไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> นี่เราก็ขึ้นเขานะคะ อยู่บนเขาแล้วอ้าสวยงามป่าเขาลำเนาไพรเลิศเนาะพลขับของเราเนาะไปซื้อไม้กวาด ว่าเห็นไม้กวาดไม้กวาดน้อยเป็นตารักดีว่าซั้นน้อยอีหลีส่ำไม้ส่ำไม้พัดนี่แหละส่ำพัดลมมือถือนี่ล่ะ จอดแวะร้านค้าหมดก่อน ตอนนี้เราก็แวะพักนะคะ เข้าห้องน้ำ ก็ตามมาทันรถแดนเซอร์ ทีมแดนเซอร์มาทันกันเลย นี่ แดนเซอร์นะคะ แล้วก็จะไปต่อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอเค เข้าห้องน้ำของทานเรียบร้อยค่ะ ได้ของกินมาพร้อม กินแต่บักส้ม ไม่ปวดท้อง มันบ่ส่วงค่ะ เป็นเหงานอนก็ต้องกินค่ะ หนุ่มๆไปเข้าห้องน้ำกันอยู่ยังไม่ขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลมาให้กำลังใจนะคะ หน้าวัดศรีนะคะ ที่อมตะนครนะจ๊ะ เอ่อ มารอบนั้นวิกแตกนะคะ รอบนี้ก็คือ คือกัน <laughs> มี มีกำลังใจล้นหลามนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศของการเดินทางนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มีลาไปแล้วนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ